สอน ปั๊มเลเวลไม่โกงนะครับ ก็ Ranger มีวิธีการอย่างนี้ ง่ายๆเลยครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเลเวลให้ดูครับ ปกติเราจะใช้อันนี้ ก็ อันนี้เราส่วนใหญ่เราจะไม่ใช้จำเป็นนะครับ ก็ทำไม่ได้ยังไงก็ได้500แล้วกดที่ไออันนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเพชรตังค์ ก็ ไป step พิเศษส่วนใหญ่จะอัพเลเวลเร็วนะครับ แต่ของผมจะอัพช้าหน่อยเพราะเลเวลมันสูงแล้ว
ลอรีอัลไลฟ์เมจิกเลเซอร์ดูโอ
นี่นะครับมาแล้ว ก็ ทำตามผมเลย
สองครั้งจบจุด
ก็ เขียน
และตัดขาวจากเชื้อรารักษาได้ใช้คาเนสเทนที่มีตัวยาโคไทรมาโซลชนิดเม็ดจากช่องคลอด คลอดจากเชื้อราใช้คาเนสเทนชนิดครีมที่มีตัวยาโคไทรมาโซลเรื่องเชื้อราใช้คาเนสเทน
นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเล่นด่านนี้ก่อน ง่ายหน่อย จะได้ไม่ยาก ไปเลย นี่นะครับ ก็นั่งปั๊มไปเลย ของผมน่าจะนานหน่อย 20-30 รอบถึงจะเลเวลขึ้น ก็ปล่อยมันมาก่อน
ไม่กินข้าวเหรอ กินปลาหมึกแอลกอฮอล์ได้
เนี่ยมันยิงเรื่อยๆ ก็เรื่อยๆอะไรนะเดี๋ยวนะ ใช่ไหม ก็ไอ้แบบพวกนี้มันจะไอ้นี่ขึ้นง่าย ไอ้ขึ้นยาก อันนี้ขึ้นยาก แต่ ให้ขึ้นง่ายๆก็ นั่งปั่นในพวกนี้
ติดต่อและบันทึกโทรศัพท์ของฮาโกรฟก่อนที่เขาจะเข้าคุก เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เดี๋ยวลองเล่นหน่อยว่ามันยากไหม
ไปแล้ว
ยังไม่เคยเล่นเลย
ไปไหน
ไม่รับเปล่า
ไม่รู้
หืม ไม่รับโทรศัพท์เปล่า
ไม่รับ
อยากให้นายพาไปเดทบ้างเป็นเรื่องพื้นฐาน
ก็ไอเห็นกดโทรศัพท์อันนะครับ ก็นั่นแหละ ยิ่งสูงยิ่งดี
ผมชอบนะผมเป็นนักวิดีโอเกมผมค้นพบว่าแต่ละอันล้วนมีความท้าทายอะไรปริศนาเหมือนกับการทำงานของนักสืบ ใช่ครับขอโทษทีนะครับ
ก็ด่านนี้เลย
มันเป็นป้ายชื่อและ การระเบิดจนที่สามารถอ่านข้อมูลได้มันมาจากโรงงานโลหะที่ถูกทำลายนะครับ
ก็วันนี้เพิ่งกลับมาจากการเข้าค่าย เหนื่อยมาก ง่ายๆ ขึ้นที่สี่เลย ลงหลักก็6ดาว โอ้เจ้าคิวเอ็มซะหน่อย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ต่อไปก็ อย่าลืม กด Subscribe หรือกดไลค์นะครับไปละบ๊ายบาย